ดูเงียบหงอยแล้วก็หงอยเหงาค่ะ เงียบมาก มืดนะคะ ตอนนี้ก็คือบ่ายสองโมงครึ่งเนาะ มาเดินเล่น ในเมืองอีกแล้วนะคะ ด้วยอุณหภูมิอยู่ที่ สององศานะคะ หนาวมาก ไปบอกว่าไปเราไปเดินเล่นในเมืองกัน แต่ละร้านเขาก็จะขายไฟประดับบ้านนะคะ นี่จะเป็นรองเท้านะคะ เท้าเข้าไปแล้วก็ เสื้อ กันหนาวอันนี้ หือ นี่จะเป็นพวกเป้นะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นรองเท้าหนังผู้ชายเนาะอ๋ออันนี้จะเป็น ชุดกันหนาวของเด็กนะคะ สวยเนาะ ของดิสนีย์เนาะ นี่ค่ะอ๋องาม อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าวัยรุ่นเนาะ อืม สีขาวก็สวยนะ นี่ค่ะ อืม อือฮึ อันนี้จะเป็นร้าน กระดาษห่อของขวัญนะ ขายของชำร่วยของที่ระลึกเนาะ นี่ค่ะ จะเป็นขายขายแก้วด้วย อืม มีขายแก้ว ขายกระดาษห่อของขวัญ แล้วก็อุปกรณ์นะคะ ตกแต่งตรงคริสต์มาส อืม บอกให้สลัด นี่ค่ะ โอ้โห ต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาสต้นใหญ่จ้ะ ต้นใหญ่มาก นี่ อ๋อ มันเป็นต้นจริงค่ะเพื่อนๆ เดียวเนาะ มันเป็นต้นจริง อ๋อ นี่ค่ะ อ๋อตัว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 แม่เนอ อ๋อ we have uh ตอนนี้ก็คืออุณหภูมิอยู่ที่สององศานะคะ ยังอยู่ยังคงอยู่ที่สององศาเซลเซียสคือหนาวนะคะ ไม่มีแสงแดดเลยทั้งวันเลย นี่ค่ะดูบรรยากาศนะคะเพื่อนๆมีคนมาถ่ายรูปด้วย สาจะมาอัปเดต การฉีดวัคซีนเข็มที่สามให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ อ่าเราย้อนหลังไปถึงเข็มหนึ่งเข็มสองนะคะ สาฉีดของโมเดอร์นา มันไม่มีอาการอะไรเลยเนาะ แค่ปวดกล้ามเนื้อตรงที่ฉีดนิดหน่อยนะคะ ทั้งเข็มหนึ่งเข็มสอง แต่เข็มสามก็มีการปวดกล้ามเนื้อนิดหน่อยนะคะ อ่าไม่ไม่มากเท่าไหร่ แต่ว่ามีอาการง่วงนอนแล้วก็หิวมากนะคะ หลังจากฉีดเข็มสามได้หนึ่งชั่วโมงเนาะ สาก็หิวนะคะ กินเสร็จ ก็ง่วงนอนมากแล้วก็นอน จะมีอาการตึงๆแขนนิดหน่อยนะคะ สองวันนะคะ วันที่สามก็หายเป็นปกติไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ เนื่องจากว่าสากินน้ำผลไม้แล้วก็กิน น้ำเปล่าไปหนึ่งลิตรก่อนที่จะฉีดนะคะ อ่า อ่า เข็มที่สามจะฉีดหลังจากเข็มหนึ่งเข็มสองหกเดือนนะคะ เอ่อ ตัวยาถึงจะแสดงผล เอ่อ ดีนะคะ กับร่างกายของเราไม่มีอาการอะไรเลยเนาะ แต่เพื่อนจะมีอาการเป็นผื่นนะ เพื่อน อ่า เป็นคนไทยด้วยกันเนาะ ก็ฉีดเข็มหนึ่งเข็มสองไฟเซอร์นะคะ นี้เข็มสามเขา เขาก็ถามว่า สองเข็มแรกคุณมีอาการอะไรไหม ถ้าเพื่อนอ่ะ เพื่อนจะมีอาการแพ้ ฉีดไฟเซอร์เขาจะมีอาการอ้วกใช่ไหมแพ้ พอเข็มสามเขาก็โดน เอ่อ ฉีดโมเดอร์นาเลยเนาะ แต่ของสานะฉีดโมเดอร์นาสองเข็มแรก มันไม่มีอาการอะไร เขาก็เลยให้เข็มสามเป็น โมเดอร์นานะคะ ก็คือไม่มีอาการเหมือนเดิมนะคะ มันอยู่ที่ร่างกายของเราด้วยไง แต่เพื่อนนี้ตัวเล็ก ตัวเล็ก แล้วเขาเป็น เป็นภูมิแพ้ด้วย เออ พอเขาฉีดโมเดอร์นาไปเข็มสามใช่ไหม เขาจะมีอาการคันนะคะ เป็นผื่นแดง หนึ่ง หนึ่งวันเต็มๆ เป็นผื่นแดง แล้วก็ มีอาการบ้านหมุนค่ะ นั่นแหละ เป็นบ้านหมุน แล้ววันที่สามเขาก็หายเป็นปกติไม่มีอะไร คือถ้าเพื่อนคนไหนที่จะฉีดเข็มสามไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัว คือทำพักผ่อนได้เพียงพอ ก่อนที่เราไปฉีดหนึ่งวัน แล้วก็ให้ดื่มน้ำผลไม้ หรือกินผลไม้ วิตามินซีก็ได้ค่ะ ถ้าใครไม่กินผลไม้ ไม่กินน้ำก็ให้กินวิตามินซีเยอะๆนะคะ หรือว่าวิตามิน บี สิบสอง ก็ได้นะคะ เพราะว่า บี สิบสอง นี่จะทำให้เส้นเลือดเราไม่ เขาเรียกอะไร มันไม่หดตัว เออ มันช่วยได้เยอะค่ะ สาก็กินวิตามิน บี สิบสอง ไปประมาณสองเม็ดมั้งอืมเพราะว่า ร่างกายของสาก็คือเป็นเลือดจางเนาะสาต้องเพิ่มเม็ดเลือด ไม่ให้เม็ดเลือดมันจางมากเนาะ นั่นแหละ แล้วพอฉีดแล้วมันก็ไม่มีอาการอะไรเลย เป็นปกติ อืม อยากจะเล่าแชร์ประสบการณ์ ให้เพื่อนๆได้ได้ฟังนะคะที่ใคร จะไปฉีดเข็มสามต้องเตรียมตัวอย่างไรนะคะพอคร่าวๆเนาะเพราะแต่ละคนจะมีอาการไม่เหมือนกันเนาะเอาเอาแบบ พื้นฐานเบสิกเลยก็คือ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆร่างกายเราต้องมีอาหารด้วยนะถ้าท้องเราว่างเราไปฉีดมันก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียน เหมือนกันนะคะ นั่นแหละ วันนี้ก็มาเดินในเมืองเนาะให้ดูบรรยากาศ ก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเล็กๆนะคะแม่น้ำนี้ก็จะไหลไปบรรจบกับแม่น้ำไรนะคะ ซึ่งอยู่ ที่เมืองบริงเกนเนาะอ่าเมืองที่สาอยู่จะห่างจากบริงเกนประมาณสี่สิบกิโลเมตรนะคะ ขับรถก็ประมาณยี่สิบนาทีเนาะ นี่ค่ะจะให้ดูบรรยากาศเดี๋ยวเดินเข้าเส้นนี้ก็จะทะลุสวนนะคะ แต่เราไม่เดินเดี๋ยวเดินย้อนมาตรงนี้ วันนี้เป็นการ walk นะคะ walk ชมเมืองเล่าเรื่อง แต่เอาเอา สาจะเล่าต่อแล้วกันลืมเล่าเมื่อกี้ก็คือเข็มสามของเมืองที่สาอยู่เนาะเขาจะให้แพทย์มาฉีดที่บริษัทเลยเนาะ แล้วก็ เราก็ต้องรูดบัตรประกันสุขภาพนะคะก็คือเสียเงินเองเข็มสามนะแต่เมืองอื่นสาไม่รู้นะคะรัฐอื่นสาก็ไม่รู้แต่รัฐของของสาเนี่ยเข็มสาม ต้องรูดบัตรประกันสุขภาพนะคะ ถ้าใครจะจะฉีดหรือว่าไปฉีดที่ คลินิกบ้านแพทย์อะไรเงี้ยต้องเตรียมบัตรประกันสุขภาพไปด้วยนะคะ สาก็ไม่แน่ใจว่าเมืองอื่นเขาจะให้ฉีดฟรีหรือเปล่าแต่แต่ของสานี่ฉีดเสียตังค์เนาะ ก็เสียไม่มากหรอก ไม่เยอะ น่าจะไม่เกินสามสิบยูโรนะ ไม่แน่ใจค่ะเพราะเขาใช้บัตรรูดเนาะ นี่ค่ะ นี่สาจะให้ดู <sighs> อากาศหนาวมากเลยอะสาเดินรอบเมืองแป๊บนึงสาก็จะเดินกลับละ คือวันนี้มีนัดทานข้าวกับพ่อปู่แม่ย่า แกให้ไปทานข้าวที่บ้านแกเพราะว่าแกบอกว่าสาฉีดวัคซีนเนาะก็ก็คงจะปรุงอาหารไม่ได้ประมาณเนี้ย <laughs> ว่าสาไม่ได้ปรุงอาหารมาเกือบ สามสี่ เดือนแล้วอะ ทำงาน full time เนาะมันจันทร์ถึงศุกร์มันก็เหนื่อยแล้วเพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี่ก็ต้องทำงานบ้านด้วย ก็ไม่มีเวลา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยดูดูดู ดูเป็ด เป็ดบินนะไม่ใช่นกบิน สานะถ้าวันหยุดจะชอบมาตรงเนี้ย ชอบมาเดินเล่นตรงเนี้ย เดินข้ามไปฝั่งหนึ่งเนาะ ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนค่ะเพื่อนๆเขาจะมีเรือให้พายให้เช่านะ ให้เช่าเป็นชั่วโมงนะคะ นี่เขาจะมีเรือพาย จริงๆอ่ะมันจะมีเรือเล็กกว่านี้ นั่งได้สองคน อันนี้น่าจะเป็นครอบครัวนะคะ อ่า ให้เช่าเสียตังค์นะคะ เช่าแล้วก็พายเล่นรอบเมืองนะ มันจะเป็นแม่น้ำรอบเมืองค่ะ เมืองจะอยู่ตรงกลางเนาะ นี่ค่ะ แล้วช่วงหน้าร้อนอ่ะ เขาจะมีเรือตรงนี้เต็มเลย ให้คนเช่าเป็นชั่วโมงนะ เช่าแล้วก็พายเล่นรอบเมืองแล้วก็ชมเมืองไป อ่า มันจะ มันจะไม่สวยเหมือนเมืองเวนิสประเทศอิตาลีนะ เออ มันไม่สวยขนาดนั้น แต่มันก็พอได้นะ แต่ช่วงหน้าร้อนช่วงหน้าหนาวก็มันหนาวมากอะ่ะ เพราะน้ำเย็นเจี๊ยบเลยอะ แต่เมืองเวนิสน่ะ เรือเขาจะเป็นแบบสวยอะ่ะ สวยงาม นี่ค่ะ ให้ดูโบสถ์ตรงนี้ งามเนาะ งามเนาะ นี่ค่ะ ตรงนี้สาก็มาเดินเล่นออกกำลังกายนิดหน่อยนะคะ ให้ดูบรรยากาศเนาะ ว่าหนาว บ้านที่สร้างบนสะพานนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองนี้เลยเนาะ ก็จะปิดน่ะ ถ้าเป็นร้านอาหารเยอรมันนะคะเพื่อนๆเขาจะไม่ปล่อยให้มันรกในขนาดนี้ เขาจะทำความสะอาดนะคะ สาไม่แน่ใจว่านี่เป็นร้านอาหารตุรกีหรือเปล่า เพราะว่าจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ แต่คนเยอรมันน่ะ ร้านอาหารนี่เป๊ะมากค่ะ คือต้องสะอาด มากี่ครั้งก็ไม่เบื่อเนาะ วิวตรงนี้ วิวสวย เห็นไหม มันจะเป็นแม่น้ำรอบหมู่บ้าน นี่ค่ะ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในหุบเขานะ สาโชคดีอย่างหนึ่งที่มาอยู่ในหมู่บ้านที่ ห่างจากฟรังก์เฟิร์ต เพราะว่าเป็นหมู่บ้านจะไม่ถึงกับชนบทซะเลยทีเดียว เพราะว่าหมู่บ้านที่สาอยู่เนี่ยมันก็จะมีความเจริญนะคะ มีความเจริญอยู่ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในหุบเขา แล้วก็จะมีแม่น้ำรอบเมืองเลย เห็นไหม หนาวนะคะตอนนี้ นี่ค่ะ ให้ดูบรรยากาศ เนาะ นะเห็นไหม บ้านตรงนี้ก็จะสวยเนาะ สวยแบบ อ๋อ นี่จะเป็นร้านถักไหมพรมเนาะ จะเป็นพวกหมวก ร้านขายไหมพรมค่ะ ถักเสื้อเนาะ เสื้อถัก นี่ค่ะ มีกระเป๋าด้วย โอ้ดูรถรุ่นโบราณ <gasps> รถรุ่นโบราณนะคะ ช่วงปีใหม่นะคะเพื่อนๆร้านทุกร้านเขาก็จะมีโปรโมชั่นในการขายรองเท้าเสื้อแล้วก็หมวกนะคะ เป็นโปรโมชั่นที่แบบว่าลดราคาแบบย่อมเยาเนาะ นั่งรอแฟนไปซื้อขนมปังนะคะ ได้ไหมนี่ใครแม่แบ็ค
Welcher? Der unten?
หืม
Hier vorne rechts oder der Rucksack?
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
Mhm.
สวยนะ มีเฟบิซัง
Weiß ich nicht.
โอ้นี่กระเป๋าเฮียก็ชูนเอาห้าสิบเก้ามีแต่สวยๆค่ะ นี่รองเท้านะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงลดราคาห้าสิบเก้ายูโรแต่เป็นหนังแท้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่จะเป็นรองเท้าผู้ชายเนาะฟิลายินเอาเด้อนี่ค่ะตรงนี้จะเป็นของไนกี้หกสิบเก้านะคะโอ้กระเป๋านี่สวย ขณะร้านนี้จะแพง เพราะว่ามันเป็นของเขาเรียกอะไรของคุณภาพอะเนื้อผ้าจะดี กางเกงยีนอะตัวละหนึ่งร้อยยูโรขึ้นไปก็คือตัวละสามพัน สามพันห้าขึ้นอะเออ ประมาณนี้เนาะเนี่ยค่ะเสื้อแจ็คเก็ตเห็นไหมเสื้อแจ็คเก็ตก็ นี่ค่ะ เห็นไหมจากราคาป้ายเลยเนาะจะเป็นเสื้อผ้าแจ็คเก็ตที่มาจากอิตาลีเนาะอิตาลีฝรั่งเศส เป็นเสื้อผ้าแบรนด์เนมค่ะ จะเริ่มต้นตั้งแต่ห้าสิบยูโรขึ้นไปเออว่างั้นปิดนะคะวันอาทิตย์เงียบหงอยงอยเหงา